งบน้อยวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะคะ ใครเห็นคลิปนี้นะคะ เจ๊นุ๊กขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์หน่อยได้ไหม อ่ะ นี่นะคะ งบน้อยนี่ตามนี้เลยค่ะ ใครเห็นคลิปนี้นะคะ ก็ขอกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์คำว่างบน้อยรวยๆให้หน่อยนะคะ เฮงๆโชคมาหมันนะคะแม่ๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
คนละหนึ่งอีกหนึ่งแชร์ได้ไหมคะแม่ หนูขออีกคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมอุ้ยตาก็เหลือบมองเลย ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันนะคะ อย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดมากนะคะอย่าไปเก่งมาก เอาเป็นแนวทาง นะคะ เอาเป็นแนวทางเอาเป็นพอหอมปากหอมคอ ทุกคนอย่าซีเรียสเกินนะคะไม่ซีเรียสนะ ไม่ซีเรียส โอเค ตื่นเต้นน่ะ ตื่นเต้นแทนเลย
วันนี้รทบหนูเข้า แอดมินดึงเข้าด้อมใครไม่ได้เข้าด้อมทักได้เลย เอารัฐบาลไทยลงให้ครบเลยรทบหนูชอบ5รทบนะหนูชอบ5หนูว่ามีตัวที่หนูชอบว่าเมื่อวันที่1ที่ผ่านมาเราก็ปัวนะ ทีเนี้ยวันที่16เตรียมคอไว้รอกรีด บอกได้เลยว่าวันที่16ก็เตรียมคอไว้รอกรีด
ทุกคน 95 กับ 97 94 95 97 ไอติมให้ทุกคนพันคูณพันคือ 97 ไอติมเคาะเลย2ตัวล่างยังไงมี 9 นะคะ ไอติมท้าเลยถ้าไม่มี 9 2 ตัวล่างเนี่ย นะคะ เอาขี้หมูขี้หมามาปาใส่หน้าไอติมได้เลยติมบอกเลย แล้ว3ตัวบนทุกคนขาเล่นทั้งหมด6กลับด้วยกันก็คือ320 320ทุกคนเล่น6กลับได้เลยค่ะ นะฮะเล่น6กลับได้เลยเลขทูปคือ230จากหินงูยักษ์ไม่จุดเพิ่มไม่มีการจุดเพิ่มใดๆคุณ รอบหนึ่งนะคะแนวทางของไอติมใบพันคูณพันคือ97พันคูณพัน91 94 95พันคูณพันคือ97เลขทูปคือ230จากหินงูยักษ์ไม่จุดเพิ่มไม่มีการจุดเพิ่มใดๆ